คลังยืนยันแล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เริ่มใช้สิทธิวันไหน แม้รัฐบาลยุบสภาแล้ว ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ฟังพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ กระทรวงการคลัง ยืนยันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ยังคงเริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามกำหนดเดิม แม้ว่ารัฐบาลจะประกาศยุบสภาแล้วก็ตาม โดยผู้ที่จะเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนผู้ที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สี่ ผู้ที่ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติและยืนยันตัวตนแล้ว จะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนกับบัญชีธนาคารใดก็ได้ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการในกรณีที่ภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่าน call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า วันจันทร์ศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ